สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ หลังจากฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วพี่น้องครับเบิ่งดู บรรยากาศครับ โอ้ สวัสดีครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ เสี่ยบี้ครับ มาฮอดจอดถึง
เจอกับกิ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยบอกจริงได้มาเลยเสียงอีกพุ่นไปฝึกกันแอดมินใหม่พุ่น
ใช่
ไปป้าเข้าทายแอดมินใหม่พุ่น
แอดมินไม่ป่ะนะ
แม่นพาเขาไป
โอ
ยังมูไหว้เขาปล่อย
้เจ้าตัว หัวหน้าแอดมินแหม
พุละ
มือละสิบคลิปส่องสาวน้อยได้มือละคลิป เจ้าเป็นหัวหน้า เจ้าแนะนำเขาตัว
เขาเห็นงานแบบสบายเขาข่อยเห็นงานแบบลำบากอย่ามาลำบากน้ำข่อย
เจ้าลำบากเรื่องหยัง
ไปทายดู เขาเห็นงานแบบสบาย แอดมินรุ่นสบายไง นี่ที่นี่
ถ่ายถ่ายถ่ายจนขาเหียนหมดแล้ว
รีบ
รีบหมดแล้ว
แต่ว่ากระเป๋าตุ้งตุงเลย
โอ้ยกระเป๋าเออแมน
งามงามงามเงินออกกระเป๋าตุ้งตุงเลยมันบรีบเลย
โอ้กางเกงไหม
แม็ก
แม็ก
ซื้อเจ็ดโต
ปูนี่แหละ คนกระเป๋าตุงมันต้องแต่งตัวแบบนี้
เอ ม เราอย่าจะเราอย่าพูดว่าเหนื่อย
อ่า
เราต้องวันที่เงินออกแค่นั้น
อ่าวันนี้เงินออกปึ้งกระเป๋าตุงปึ้ง
ของเก่าทับของใหม่ของใหม่ทับของเก่าตลอด
แต่
อืม
เป็นเป็นผู้เดียวที่นั่งคุยนำบ่พอ10นาที
เป็นหยัง
บ่บ่ข้าวเดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน
อ่า
เดี๋ยวไปถ่ายคลิป
เขาเอ่นว่า เวลาเป็นเงินเป็นทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมู่บ้านไปแอบคั่วอยู่ไปเห็นเพิ่นเพิ่นเมื่อยหลายเพิ่นนั่งกินข้าวกับป้าสลิด
เออแซ่บๆเลย
มือสั่นอยู่จังซี่ มือเพิ่นสั่นอยู่จังซี่นะ
บอกว่าคัน
มื้อนี้
คันเห็นน่ะว่าเวลาเพิ่นไปนั่งปุ๊บแล้วเพิ่นบอกว่าเมื่อยอะเดี๋ยวไปปั่นแอร์จะเข้าก่อนนะ
เดี๋ยว
อ่าเออ
สองประมาณสองชั่วโมง
เออ
คิดอยากอันตำบักหุ่ง
เออ
กินตำบักหุ่งข้าวแซ่บแซ่บมื้อนี้
กับป้าสลิดบ่
บ่กินแต่ตำบักหุ่งซื่อๆนี่คิดอยาก
ป๊าด
บ่มันคิดอยากบ่ได้กิน
เจ้าเก็บไว้หยังเงินเจ้าคือจังมันยางไปตลาดไปหาซื้อแนวกินแบบแซ่บๆ
ไม่ใช่ มัน มันเคยกินแล้วแต่ว่าไม่ได้กินส้มตำหลายวันไง
อ๋อ
แล้วก็เลยคิดอยากกินตำบักหุ่ง
นี่แหละครับ คนมีเงินคนมังคนมี
เงินในห้องอยู่คืออึ่งนี่
เออห้องคืออึ้งนี่
นี่นี่นี่
นี่
ปวดรถปวดรถปวดรถจ้าโอ้
ว่าครับ
ลูกสาวหมานบ่ลูกซุมื้อนี่
พ่อได้กินป่นอยู่ค่ะ
ผู้บ่าวแหมผู้บ่าวแหม
โอ้ย
ผู้บ่าวบ่หมานเล่นบ่
ผู้บ่าวว่าหมานดอก
โอ
เอาห้น้าเวทีคือจังเขาควักมือเอิ้นอยู่
เอา เขากวัก
อ๋อ
จังซี่อยู่
ซื่อๆ
มือขึ้นน่ะบ่
เออ
เออ
โอ้ย เขาควักจับมือซื่อๆพ่อ
แม่นบ่
เอาเขาบ่ได้ขึ้นให้แน่บ่
เดอยู่
บ่ บาทเดียวหนูก็บ่ได้
โอ
เอาบ่เคยบ่ได้นำเขาติ
้
อันใดพ่อ
ได้อยู่ดอกตีบเติบก็ได้ดอก
โอ้ยก็พ่อได้ซื้อป่นอยู่จ้ะ
น่าน
น่าบ่
บนป่าวาน
บ่ได้บ่ได้เออเออแม่นปนป่า
ไม่ได้
ป่น
ว่าน
บน
ปลาซิวคืออยู่พ่อ
ปลาแซลมอนเป็นนั่นล่ะ
เออ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
พาไปใส่ไหม พา
แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้ฝนไม่ตกครับผม
ครบแล้ว เพิ่นครบแล้ว
ปาเพิ่นครบแล้วเพิ่นหนีบัดนี้
เพิ่นครบแล้วเพิ่นย่างหนี
เออ
ยอดครับ
ไปแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้
บ่เป็นหยังอยู่เลย
เพิ่นสิไปโหลดได้บัดนี้
เป็นทุกสถานะ
อ้าวแอดมินแอดมินมาแอดมินมาเข้ามาภาคสนาม
พอพอ พอโหลดเสร็จปุ๊บเพิ่นก็สิต่อคลิปสองกันมานี่
พูดไปท้ายหนึ่ง เออ นี่แอดมินมาใหม่
แอดมินมาใหม่ตินี่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่ออะไร
ยืมเดี๋ยว
ชื่อบอลครับผม
บอล
ยืมตังค์ก่อน
ว่า
ให้ไปตัดผมก่อนได้ไหม
เอาเอาเอาไปตัดผมไป
ไปตัดผมก่อนได้ไหมแอดมินใหม่
ไปตัดผมไป เอา
นึกว่าว่าจะเกี่ยวเขาเว้ย
เอา ไปตัดผมหน่อยเด้ออุ้ยดูไม่ได้เลย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออมันต้อง มันต้อง มันต้องขายโปรไฟล์ มันต้องขายหน้าตาเราดิ
เอ อ
เออ อันนี้คือซุ้มขายปลาหมึกนี่ล่ะ
เออ บอแมน
นี่ยัง
คือในห้อยนี่อีหลี
เรน
เบิ่งดู
ยืมตังค์หน่อย
เบน เบนเบนเดี๋ยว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 ไปไปไปประกบกับไอ้เบนนี่หน้าตาเหมือนพี่น้องกันเลยอยู่ดิเบนมาดูดิ
อะไรเขาเห็นงานอยู่เขาเห็นงานอยู่อะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามแอดมินใหม่ซื้อหยังก็
บอลบอลบอล
ชื่อบอลครับผม
บอลคนจังหวัดหยัง
คนสมุทรปราการขอนแก่นครับ
เอามางานแรกเล่นมานี่
งานแรกเลยครับผม
ตาดเอามาเอาสู้สู้
ครับผมขอบคุณครับ
มันบ่ได้ยากดอกยังถ้าเจ้าอยากเก่งเด้อ
ครับผม
พอลงคลิปปุ๊บเกาะคนนี้ไว้ ถ้าเราแลนคลิปปุ๊บเจ้าก็แลนกล่องตามเราเลย
ตามเลยแม่นบ่ครับ
ตามแล้วทายหยังกับทายตามคน
ไม่แอดมิน ทีมงาน
ฮะ
work เขานอนเป็นทีมงาน work
เอ่อบ้าเหรอ
เขานอน work
เขา
เขาเขาเขาตื่นเขาตื่นบ่ายโมง
เขา เขาบอกแล้ว ไม่เขาบอกแล้วว่า ทีมงานมาใหม่เนี่ย ต้องเดินตาม พ่อกานต์ชัย เออ พอถึงหน้างานปุ๊บพ่อกานต์ชัย ถึงหน้างานแล้วนะครับ เราก็ถึงหน้างานด้วยเหมือนกัน
โอ้ให้ถึง
ถึง
เออ
ให้ถึงให้ถึงพร้อม
จังได
เออ
พอเลยแม่นบ่ครับ
พอตื่นขึ้นมาเที่ยงท่านเห็นไผจะคนอยู่
เออ เอาไปใส่
บ่รู้ถามก็ติ
รถรถตู้ไปจอดอยู่ปั๊มนอนแอร์เย็นๆบ่
เออ
โอ้แม่นบ่พากันไปนอนอยู่ไสอะ
อันไหน
เออ เออบอบอต้องรถบัสน่ะต้องเอาแอดมินขึ้นไปอยู่นำเออ
อันไหนก็
เพราะว่ารถตู้มันแอร์มันเย็นครับว่าแอร์มันเย็น
แอร์เย็นก็บ่ได้นอนดอก
<laughs> พูดนะทั้งคุณกับทั้งคุณละพูดนะพูดพี่โย สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อไลฟ์สด
นี่แอดมินใหม่
แอดมินมาอีก
แมน
โอ
นี่แอดมินให้ม่นี่
ส่องเจ้าของกันสิบเหตุแล้วเนาะแอดมินเนาะ
ไอ้บอลรถได้
สวัสดีแอดมินสาวน้อยครับแอดมิน
อียี่สิบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแอดมินสาวน้อยก็
แป๊บนึงนะครับผมจะขอขออนุญาตทำชั่วส่วนตัวก่อนนะครับ
ขายบัตรก่อนขายบัตรก่อนดิ ขายบัตรก่อน ขายบัตรก่อนดิ
บัตรละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับผม
อ่านี่ยัง
บัตรละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับทางวิสาหเพแฟนเพจครับ
ปิดใช่ไหม
ครับ
ปิดไหมมา
คุ้มคุ้มปิดครับผม
สามมือละ
นี่ยังอะ
อ๋อจักรีราชพงษ์สาขาช่องเจ็ดนะบอก
ไม่หยังอะ
สับปลาอยากที่ไหน
ปาดลูกเพิ่น
มาเผาก็เริ่มมาฝาก
ปาด
อีลูกทรปี
เออ
อีลูกเลว
อ้าวสติกระถือจ้าทำเลยคอยสวยปะ
ถึกพอดา เอา บ่เดี๋ยว เอาเขามาส่งพอ ก็ยังถึกดา
บ่ บ่แม่นเอาเขามาส่ง
เพิ่นให้พ่อ
เด้
คันบ่ด่ามันมันก็กินนี่ส่งเอ้า
ทำได้เล่ามวนน่ะเขาบ่ได้ติด
อ่ามื้อนี้ก็ยังมางามเนี่ยมื้อนี้งามคือคนมาอาบน้ำเห็นไหม
บ่ยอมมันงาม
โอ้อีพ่อเขาอาบเทียเดียวเขา
ไปซื้อมาจากไสเสื้อชุดนี่
เอฟซีซื้อให้
เด้ดอสเออ
ในคะมันในเกาหลีก็เลยใส่พอกันใช่มาพอกันใช่มาชมมามันคือแรงแท้
มันกับต้นไม้จั่งใดเป็นอะไร
เออ
ผู้เขายางมากผู้ก็ชอบว่ามันคือสวยแท้ว่าแปลกตาพญากันใส่ยางมานี่นี่แม่พอมันคือแหลกแท้เพิ่นว่า
แมน <laughs> คืออีหลีเลย้ล่ะ
โอ
คือต้นไม้อีหลีเลยล่ะแล้ววะ
เพิ่นว่าข่อย
ถ้าไปยื่นข้างๆนี่
นี่ต้นนี้
กลมกลืนเลย
จักอีเบีย
ต้นปั้มนี่แม่
จักต้นไม้จักอันใดเป็นอันใด
เออ
เพิ่นว่าข่อยชี้คือต้นปั้ม
เออ กลมกลืนเลย ไป
ผสมสุดแพงเลยพอข่อยบอกแบบ
ไปไปไป มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อนี่ โอ้ยสนามแห้งแล้ว เนาะไอ้ายสนามเริ่มแห้งแล้ว มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ครับ สนามบอลเล่นี่กำลังพอดีเลยครับบ่ไงพร้อม สนามบ่ไงพร้อมนี่ สนามแบบนี้ ทีมงานก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดอยากซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ฟ้าวซื้อเลยครับเด้อบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท วันเหมาเหมาเหงาได้ไงผู้ใดซื้อแบบเหมาสามมือก็สามร้อยสี่สิบห้าบาท ได้เบิ่งย้อนหลังพูดนะทั้งพี่อย่างกับเป้งน้ำดิ <laughs> โอ้ซอยกันทำมาหากินเห็ดให้เห็นหน้าตัวนี่ขุดกันแท่หน้ากันตัวนี่เอ้ย เป็นตะมังจะมีแท้ ยัง ไปซื้อเขาวมากินนะลูกไส้
ได้กี่คลิปแล้วครับแบบมีเงาะวันนี้
แอดโอ้แอดมินง้อฝากแอดมินง้อในอ้อมอกอ้อมใจทางช่องใหญ่ด้วยนะครับแอดมินง้อตอนนี้ช่องตัวเองไม่ทำแล้วจะทำเป็นแอดมินช่องใหญ่นะครับ
ว่า
ฝากติดตามด้วยแล้วกันซุ้มเสียงของเงาะน้อย เป็นแอดมินช่องใหญ่เอาขายบัตรหน่อยดิขายบัตรเร็วๆ
อะไรสดเลยเนี่ย
อ่า
ไลฟ์สดละ
อ่า
เอาพี่น้องครับ ฝากเข้ากลุ่มเปียดนำครับ ผมมื้อวันหนึ่งบ่ว่างครับ
ครับ
เลยบ่ได้บอกนำนะครับ
ครับ ครับ
ขอโทษนำกันแล้วกันครับ
ครับ
ฝากพี่น้องนำครับเข้ากลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมหนึ่งวันนะครับมื้อนี้มื้ออื่นนะครับ
ครับ แอดมินแอดมิน
เนี่ยก่อน
พ่อสูบอกว่าบ่เป็นตาสิแตก้พ่อสูว่า
กัดอีกแล ว
พ่อคิดว่ามันที่นี่
มาถือพันเบียงอีกบ่
เออ คนละหน่วยนะ
ไม่ได้ถามลูกถามเต่าฮะรุ่นขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แอดมินไหมอ่ะ
อ่าแอดมินใหม่กำลังสัมภาษณ์แอดมินใหม่
มีคำเดียวมีคำเดียวสิเปล่า
ว่า
กูเป็นตัดสแต็ก
เจ้าได้เอ็กมือวะนั่นเจ้าได้เอ็กมือ เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินใหม่ยางตามกลเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวย
ไปตัดผมก่อน
ไหน นี่เหรอ
ไม่แอดมินใหม่ไปตัดผมก่อนต้องคุย
เออ เออเออเออเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้อง
มันก็ไปขายงัวอยู่รอยเอ็ด
<laughs> คลิปนี้ฝากไว้สำนีพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อ
เดี๋ยวพี่
ครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ